สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Gta San Andreas ในตอนที่ 54 ก่อนจะไปรับชมเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับมาผมมาทำภารกิจของไอ้คำว่า CJ ก่อนครับ หลังจากตอนที่แล้วเข้าภารกิจตัว S โอเคเพื่อจะให้เนื้อเรื่องต่อเนื่อง เราต้องทำของ CJ ก่อนมาลุยกันเลย มาเมดด็อกกำลังนั่งเครียดอยู่ฮะ แรปเปอร์ชื่อดัง
Hey, what's up, dog?
เฮ้ย ว่าไงเมดด็อกว่าไง CJ ว่าไง
CJ, what's up, baby? What?
Resist, sunshine, you can do it.
นายกลับไปทางเหนือของนายเลยนะ
For me, eh? Fucking Northerners.
นายมันห่วยแตกว่ะ
No, Macca.
นายแหละควรกลับไปเวนเอ้ย
Mighty urge. Think of Thatcher.
เงียบปากไป
You know it's my time again.
I know, dude, so what's holding you back?
มีอะไร คิดอ่ะ นายดูอะไรอยู่อ่ะ
Whoa, hold up. This is video.
ดูทีวีนะสิ
I gotta see this fool.
นั่นมันเนื้อเพลงของฉันนี่
Hey, man, you clean now. You got nothing to worry about.
นายต้องทำใจดีนะ
Man, that fake-ass Loc.
ไอโอจีอ่ะหรือว่าลุกนั่นแหละลุกเหรอ
Low. But he's terrible.
มันทำอะไรล่ะ
Fucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking.
ดูมันสิ นั่นมัน MV ของฉัน และหนังสือเพลงของ ฉัน
They're from my rhyme book.
มันขโมยไปหมดเลย
That's my money.
นั่นมันเงินของฉัน
And those are my hoes.
ฉันต้องการมันกลับคืนมา
And that's my video he's shooting today.
ดูมันสิ มันของปลอมด้วยซ้ำ
Okay.
โอเค
I say we make a cameo appearance.
เราอยากไปร่วม MV กับมันไหมล่ะ
Just drop in unannounced.
ตอนนี้มันกำลังถ่าย MV อยู่เลยโอเคเยี่ยมเลย
Yeah, that's gangster.
CJ ขอบใจมากนะ เพื่อนรัก มา
Oh, Macca.
เนื้อเพลงไปอยู่ OG เพราะเรา ขโมยไปครับ
You ain't right in the head, mate.
และตอนนี้เราต้องไปขโมยกลับคืนมาฮะ เพื่อบริษัทของเราอยู่รอด <laughs> ได้สิเพื่อน ฉันจะพานาย นั่งเครื่องบินไป
Let's drop in on OG Loc, see if we can't interrupt that video shoot and recoup some royalties.
โอ้ย โดด ทำไมวะ CJ CJ โอ เค
And my rhyme book.
ดูมันสิเป็นของปลอมทั้งนั้น ไอ OG นั่นน่ะ มันยังไม่รู้ความจริงครับว่าเรา เป็นคนขโมยหนังสือโน้ตเพลง กับ MV ของ เมดด็อกไป ฉันจะแก้ไถ่บาปให้นายแล้วกันนะ OG ฉันจะไปตามกลับคืนมาให้ ไปฮะ นายอยู่ไหนแล้วเพื่อน เดี๋ยว ตอนมันมาก่อน อุ้ย อยู่ไหนแล้ววะ หายแล้ว บอกว่าโดดตามเราลงไปอะ เคลียร์ละ มันอยู่ชั้นล่างนี่หว่า เออ เอารถนี้ไปก็ได้วะ ไปเยี่ยม โอจีกำลังถ่าย ทำวีครับ
We're flying in style, baby. You got all the makings of a great manager, Carl.
ไปฮะ
Save until we spending Loc's royalties.
Tell me how a fake buster phony like suck-ass Loc can make it in the rap game, CJ.
มันของปลอมแค่ไหน นายก็ดูออกนี่ โอเค เรา จะ
Music business is changing, dog.
ไม่พูดอะไร มากครับ
It's all about dance routines and showmanship now.
เพราะเราเป็นคนผิด
Any fake-ass idiot can get a record deal these days.
ที่ช่วย โอจีตั้งแต่ครั้งแรก นะครับ
So what am I supposed to do?
Dog, you got heart.
กำลังถ่าย MV อยู่
You got natural style.
ตรงนี้ย่านคนรวยฮะ
You got ice-cold gangster Running through your veins.
มา
Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house.
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย นี่ครับ
CJ, my man. You a natural manager.
ฉันช่วยนายเองเพื่อนเอ้ย ไม่ต้องน้อยใจไปเลย มันไม่มีอะไรหรอก ง่ายๆคือกล้วยโอจีมันก็เพื่อนน้องรัก น้องเก่าฉันเหมือนกัน ไปครับ เฮ้ย อย่าตัดหน้าสี่เวนเลยอันตรายเอ้ย ใช้สมาธิการขับรถ มาจะรอแท็กซี่แล้ว มารอตูดไปแล้วหนึ่ง ชมเมืองฮะ ย่านคนรวย นายอยากเปลี่ยนรถไหมล่ะ เอารถจริงๆไป ออกงานนี่ มาเมาจี ตำรวจไปแล้ว เอาแลมโบกินี่
What are you doing?
ไปเลยขอยืมรถหน่อย คุณผู้ชาย ปล่อยโซ มารอปัดนะครับวู้ฮู้มา โดนัทที นะครับเพื่อความรวดเร็วว่องไวขอดูแผนที่แป๊บนึง อ๋อถอยหลังแล้วข้ามสะพานไปโอเค เลยมาแล้ว โดนัทไปหนึ่งทีแล้ว มาโดนัทเพื่อกลับรถ โอ้ยตายสิ เว้ยเนยขับรถใจ ห่วยแตก มีตะไลเช็ดตุ๊ด ไปฮะ เอ้ย เลือกรถให้สมฐานะของแรปเปอร์ชื่อดังหน่อย โอ้ยล้อสายฟ้าเวน ตัวทีฮะโอ้โหต้องข้ามไปฝั่งนู้นเวนไม่เป็นไรเดี๋ยวมุดอุโมงค์ไปก็ได้ มันกำลังถ่ายทำ MV อยู่อุ้ยเบรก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  ผมพยายามจะขับรถให้ดีที่สุดเลยนะครับ แม่งรถแรงจริงฮะ คันนี้ เลือกรถไม่ผิดจริงๆว่าไงครับคุณตำรวจ อุ้ยเลาะสะกิดตูดหน่อยเดียวแม่ง ไม่เป็นผลเลยวะ ถ่ายทำ MV ไหนนะ ใจถึงแล้ว แล้วก็ลงมาทางนี้ นี่ ใกล้ถึงแล้ว แลมโบแม่งโคตรแรงฮะจากภาคไวซิตี้โอ้โหบังคับดีด้วย อยากเก็บคันนี้ไว้วะแต่ติดที่ต้องทำภารกิจ อย่างน้อยนะครับโอเค
He being interviewed, huh?
นี่ไง
Okay, let's smash this party up.
ใช่ครับวีตรงนี้นี่เอง ตรงนู้น นี่
You fucking phonies!
เฮ้ย ยินพวกมันทีดิ
Son, bitch! Give me my rhyme book!
ไป เร็ว
Give me back my chain!
ๆฉันไม่ยืมยอมคืนเนื้อ
Give me back my hoes!
เพลงให้นายหรอก นายขโมยไม้ฉันแล้ว
He busting out. Come on, dog, let's get it.
ไปเราต้องตามไป ไอ้รถครึ่งบกครึ่งน้ำไอ้ ยานพาหนะครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเก๋าอ่ะ เอาเนื้อเพลงคืนมา ตอนนี้ฉัน
Stay away from me!
ต้องการต้องใช้แล้ว เพราะฉันเปิดบริษัทแล้ว อดีตน้องละครับที่เราไป ขโมยเนื้อเพลง
I thought we were friends.
อย่าลืมไปนะเราคือเพื่อนกันมาก่อน นี่คือน้องรักยังไง ตอนต้องการของฉันคืนแล้วตอนนี้
This yesterday's news.
เพื่อบริษัทของฉัน ตามมันไป
Kids want low. LOC.
หอคอยนะครับ ตามฉันไปท่านสิฉันไม่ให้แน่นอนฮู้ฮู้ เหี้ยแล้ว ทางที่ดีทางลัด โอ้โหไอโอจีอ้อมไอ เมดด็อกอ้อมไปนู้นเลยฮะ นี่เคฉันต้องการของฉันคืนเอาคืนมานะเวนเอ้ย มา ผ่านน้ำขึ้นบกขึ้นน้ำครับ ดูทางได้ทางน้ำและทางบก มาขับยากนิดนึงฮะต้องค่อยๆกดไป เหมือนเครื่องร้อนนะโอ้ยเชี่ยเอ้ยพูดไปทันขาดคำ เอ้ยไอ้แก๊งม่วง ไอ้ ตามมันไปก่อน ใกล้ถึงแล้วตามมันไปไอ้ เมดด็อก นี่ จนมุมลักษณะเวนเออร์ดีครับ ขึ้นมาทางนี้เลย ไปไหนของมันวะเนี่ย เชี่ยเมดด็อกตามมาติด มา มันอยู่ชนะแล้ว แกไม่รอดแน่ครกเลยเฮ้ยมีโกคาร์ดว่ะ ชิบหายแล้วไว้ถ่าย MV ครับเรามาร่วมเหมือนเรามาร่วม MV ครับ ดิฟโชว์หนึ่งรอบ เชี่ยเอ้ยโอจีมันเอาไปแล้ว จริงตามฉันไม้ทันสิวะ ได้สิกรวก ฉันถนัดอยู่แล้วโกคาร์ด มันนะ ยิงไม่ได้ด้วย เวนอดีตน้อง
Mad Dog ain't nothing.
ไม่ด็อกไม่ตายซะ เฮ้ยตามฉันมาทัน ฉันนี่แหละจะ ตามนายทัน
Mad Dog, you a drunk ass buster.
ไม่ต้อง ตามมาจูบตูดฉันสิ โอ้ยตอนนี้เมดด็อกเ
The kids, they don't want you no more.
ป็นคนทำเพลงให้เราแล้วครับต้องตามเนื้อเพลงเรากลับขึ้นมาเกียร์แล้วขึ้นสะพานไปแล้วเฮ้ยขึ้นบันไดไปแล้ว
You washed up. Both of you.
ตามฉันไม่ทันละโอ๊ยทำไมปุ่มมัน กดติ๊กตักติ๊กตักจัง รถขายไส้กรอกมาสิเ อาคืนมา
Look, it's going down with you, pussy.
เอาคืนมาจะโอจียิงก็ไม่ได้ด้วยเวน โอจีลุกเลี้ยวขวาไป รถพวกนี้มันเตรียมไว้ถ่ายทำ MV ครับแต่เรามาร่วมแจมเพื่อจะไปสมุดขโมยเนื้อเอาเนื้อเพลงกลับขึ้นมาฮะ เฮ้ยขวาขวาขวาเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยค่อย เป็นไงเล่าโอจี น้องรัก ฉันขอของฉันคืนหน่อย เฮ้ยมาทางนี้โอเคย่านคนรวยครับนี่ GTA 5ปล้นร้านเพชรตรงนี้ฮะ เป็นอิสเออย่างหนึ่ง GAV นั่นเองร้านเพชรจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีภารกิจหนึ่งที่เราปล้นร้านเพชรฮะ เดี๋ยวซ้ายไปเหรอ ไปสตูดิโอเดี๋ยวจ้า เฮ้ย มึงกล้าบอก เอ้ยรถเก๋งไอ้เหี้ย
Look where you going. You want me to die out here?
ตายสิ เข้ามาสุสานเลย
Crackhead.
สุสานสาธารณะ เข้ามาตรงสุสานสาธารณะครับ เจ เอาฉันคืนมาได้เว้ย เดี๋ยวขวาไป ไปที่สตูครับ สตูดิโอโปรเจกต์ เดี๋ยวซ้ายไป ไปถึงยังวะแม่งไกลชิบหายเลย ว่าต้องเลี้ยวซ้าย ตามมันไปฮะ นี่เลี้ยวขวา เรายิงมันไม่ได้ฮะ ตอนนี้ เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวขึ้นบันไดไปแล้ว ฉันถนัดอยู่แล้วเรื่องขับรถนี้ เลี้ยวขวาไปวะ ตามมันไป นี่ เพื่อแล้ว
You phony!
ตามมาทันครับโอ้ยเอาของฉันขึ้น
Man, you can't prove nothing.
มาฉันไม่ให้นายหรอก
Hey, Jeffrey, you a buster.
เฮ้ย เจฟฟี่
Straight bitch. You stabbed me and my brother in the back.
เอา คืน ที่เข้ามาเถอะนะ เราคือครอบครัวกันไม่ใช่เหรอ
Man, I'm an artist.
นายก็ รู้นายขโมยฉันมา
We all make mistakes. Ain't that right, Alky?
You ain't no artist.
เดี๋ยวฉันจะให้ค่าลิขสิทธิ์นาย
You's a buster.
ไม่ ฉันไม่ต้องการ
It's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album.
ฉันต้องการคืน ทั้งหมดเลย
Man,
นี่ไงค่าลิขสิทธิ์
royalties? Take that. I got more too.
จะมีเงินนะ
Bitch, I should smack the dog shit out your ass.
ฉันไม่ สนเงินนายอะไรทั้งนั้นฉันอยาก
Break your face right here, motherfucker.
กู้ ชื่อเสียงของฉันขึ้นมาเฮ้ย
Phony! <laughs> Mr.
ผม คือ
Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records.
ค่ายเกม ใหม่ชื่อเกมจิมมี่
Hold up, I'm the manager.
เจจิม มี่
You want to talk? Talk to me.
คุณอยากได้ค่ายเพลงใหม่เหรอ
Oh,
โอเค
okay. Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right?
นายอยากร่วมงานใช่ไหมล่ะ
Bust your ass.
I need hits.
เอาเรื่องเพลงคืนนายไอ้เว้ยเนี่ย
I mean hits.
ฉันต้องการพวก นาย
Now, what about this guy?
ฉันเห็นในวีแล้วไอ้นี่ใคร
This, phony.
ไอโอ จีเหรอไอ
I've got a good mind to sue his ass into next year.
โอจีเห รอไอ้นั่นมันของปลอมอ่ะ
Man, get off me, you chump.
ฉันไม่ต้องการมัน เอาสมมติโน้ต
Hey, Lo,
เพลงฉันขึ้นมา
go get us some lunch. You get lunch.
โอจีเอาคืนเข้าไป
Excuse me, gangster.
หยุดไปซะ
I don't think so.
ฉันจะหยิบเอง อย่าเอามือสกปรกของนายไปแตะอุ้ยตายเถอะ
Out of here. Don't be pushing me.
ฉันต้องเอาไปเฮ้ยเว้ยเลย
Don't be pushing me.
มาได้สมุดโน้ตเพลงขึ้นมาแล้วครับ ที่เราขโมยไปแล้วตามกลับมาได้ครับมาโอเคครับ ในตอนที่ 54 นี้ SGM ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 55 ก่อนจะไปรับเอ้ย ขอโทษครับ หวังว่าทุกคนคงสนุกกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ SGM ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ